สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ OIC
นี่ข่าวสนุกคลุกวงในนะครับสามทุ่มสิบห้าตอนนี้ครับอยู่กับเมาส์กับนิกกี้ครับ
นะฮะ แล้วก็วันนี้ครับขอต้อนรับนะครับอีกสามชั่วโมงเนี่ยเข้าสู่วันเด็กแห่งชาติและ
ครับ ใช่ครับ
เสาร์ที่สองนะครับของเดือนมกราคมครับวันนี้เราก็จัดรายการสตูดิโอ OIC ของเรานะครับเป็นแบบเด็กๆแล้วก็
นี่
มีเด็กๆเต็มสตูดิโอเลย
อ่า
นะฮะขอต้อนรับครับแฟนคลับของพี่ณัฐศักดาธ
เย้โอ้โห
ร
วันนี้ครับสตูดิโอของเราคลึกครื้นแน่นอน
นี่ คือคืนเพราะว่าวันนี้
นะฮะมีเด็กๆกิ๊กกัสเต็มไปหมดเลย
เป็นเป็นเป็นเด็กของพี่ณัฐศักดาทร
<laughs> ฮะ
แล้วก็มีพี่ณัฐศักดาทรเนี่ยมาเข้ารายการเราด้วยนะครับเดี๋ยวก็รออีกแป๊บหนึ่งเมาครับไหนๆพรุ่งนี้จะถึงวันเด็กแล้วต้อนรับวันเด็กหน่อยเด็กทุกคนเนี่ยเกิดมาเนี่ยมันต้องมีความฝัน
ครับ ครับ แน่นอนมีความฝันผมเชื่อว่า
ตอนเล็กๆเนี่ยคุณมีความฝันไหมคุณอะ
ผมเชื่อว่าทุกคนมีความฝันผมก็มีความฝันตอนเด็กๆนะครับถ้าใครถามผมอยากเป็นอะไรนะผมก็จะตอบว่าอยากเป็นนักกอล์ฟนี่เพราะว่าผมเคยเล่นเล่นกอล์ฟมาตอนเด็กๆอ่า
อ่า ครับ อ่า ใช่ตอนเด็กๆนะเมาอยากเป็นนักกอล์ฟถามเด็กของพี่ณัฐศักดาทรดีกว่า
ใช่ครับ <laughs> อ่า
สวัสดีครับคุณพี่ครับ ชื่อพี่อะไรครับ
อันค่ะ
อะไรนะครับ
อันค่ะ
พี่อันครับพี่อันครับมองกล้องหน่อยครับพี่อันครับตอนเด็กๆครับพี่อันมีความฝันไหมครับพี่อันครับ
มีค่ะ
พี่อันบอกลืมไปแล้วฮะนานไปแล้วครับ
ความความฝันของพี่อันคืออะไรครับพี่อันครับ
อยากเป็นพยาบาล
อยากเป็นพยาบาลแล้วตอนนี้เป็นพยาบาลไหมเหรอถ้าเกิดพี่อันเป็นพยาบาลแล้วให้พี่ณัฐศักดาทรเป็นหมอโอเคไหมครับพี่โอโอเคนะอ้าวคุณพี่สวัสดีครับเอาไหมไหม นี่จริงๆวันนี้มีแบบแฟนคลับของพี่ณัฐเยอะมากมีเพื่อนแม่ผมมาด้วยนะ
อ่ะ
นักไกด์ชื่อนักไกด์
น้าเขาอุตส่าห์ไม่เข้าในสตูแล้วคุณยังจะไปเล่นเขาอีก
จริงๆอยากให้แฟนๆ OIC เนี่ยได้รู้จักกับเพื่อนแม่ผมเหลือเกิน ชื่อนักไกด์ครับเป็นแฟนคลับของพี่ณัฐศักดาทร
ฮะสนิทกับคุณแม่เลย
เดี๋ยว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 รอมีโอกาส
ไปดูคอนเสิร์ตกับคุณแม่บ่อย
เดี๋ยวรอมีโอกาสเดี๋ยวจะเชิญนักไกด์มาออกรายการทีวีหน่อยนะครับแต่ว่าก่อนเจอกับพี่ณัฐศักดาทรนะครับตอนนี้เนี่ยขอแสดงความยินดีกับคู่จิ้นในตำนานของพี่ณัฐหน่อยครับเมาส์ครับ
ครับ อืม นี่นะครับนั่นก็คือพี่ต้นวันธงชัยนั่นเองนะครับเพราะว่าเพลงใหม่ของเขานะฮะสภาวะไร้น้ำหนักตอนนี้อยู่อันดับสองของประเทศแล้วนะ
อืม เอออันดับสองของประเทศนะครับสำหรับเพลงที่มีคนขอมากที่สุดนะครับตามคลื่นวิทยุนะครับเพราะฉะนั้นใครที่อยากให้เพลงของพี่ต้นเนี่ยขึ้นอันดับที่หนึ่งนะครับก็ไปขอตามคลื่นวิทยุได้
ครับ ฮะ ครับ
ไปขอเพลงพี่ต้นแล้วนะครับก็อย่าลืมบอกให้เขาแถมเปิด on air ด้วยละกัน
ผมว่าเขาลบไปจากสารระบบแล้ว
<laughs> ไม่แน่เหมือนกันนะครับแต่ว่าใครที่อยากดาวน์โหลดเพลงของพี่ต้นนะครับก็สามารถดาวน์โหลดได้นะครับดอกจันหนึ่งสองสามสี่ศูนย์ศูนย์ศูนย์แล้วก็กดโทรออกนะครับสำหรับเพลงส่ภาวะไร้น้ำหนักนะครับ
ฮะ ครับ นี นี่นะครับเพลงของพี่ต้นจะได้ขึ้นไปอันดับหนึ่งเพราะว่าก่อนหน้านี้เพลงของพี่ต้นก็เนี่ยขึ้นอันดับหนึ่งเกือบทุกเพลงนะฮะ
ใช่ทุกทุกเพลงที่ปล่อยมา สองสาม เพลงเนี่ยก็ขึ้นชชาร์ต
หนึ่งสองตลอดเลย
ขึ้นชาร์ตตลอดนะครับอ่ะตอนนี้ครับถึงเวลาที่ทุกคนรอคอยครับ
ครับ
ขอต้อนรับครับแฟนของเด็กๆหน่อยพี่ณัฐ ศักดาทร
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่นัทครับ
สวัสดีครับ
นั่ง คุณนั่งก่อนปัดปัดปัดหน่อยปัดหน่อยปัดหน่อยอ่า
โอ้ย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 
ปัดให้พี่นัทนั่งหน่อยนะ พี่นัทนี่
เออวันนี้เด็กๆเยอะจริงๆนะ
เด็กๆเป็นเด็กๆของพี่นัทเยอะมากมีทั้งในสตูดิโอแล้วก็นอกสตูดิโอพี่นัทครับช่วยเชิญเด็กชื่อไกด์มาเข้า รายการ OIC หน่อยได้ไหม
พี่พี่เกรงใจเขามากเลยนะ
คุณก็ควรจะเกรงใจนะ
พี่นัทครับเพิ่งผ่านปีใหม่มาพี่ครับปีใหม่ที่ผ่านมาไปเที่ยวที่ไหนครับพี่นัทครับ
ครับผม ไม่ได้เที่ยวครับผมทำงานทำงานไปร้องเพลงที่ศรีราชาแล้วก็ชะอำครับ
ทำงานเหรอครับ โอ้
อืมครับ
ทำงานสองวันเลยนะ
ใช่สองวันติดเลยอาทิตย์หนึ่ง
แล้วเรื่องนี้เราแบบเราเหนื่อยไหมพี่เรามีแบบอยากพักเหมือนคนอื่นไหมปีใหม่หรือว่า
อยาก
แล้วพี่เราได้พักเมื่อไหร่พี่นัทมีไหม
อ่าไม่มีแล้วครับเพราะว่าเดือนนี้ปล่อยซิงเกิลใหม่ครับผม
ครับ อ๋อเหรอ
อ๋อก็เลยต้องทำงานยาวเลย
แต่นี้ก็เป็นสิ่งที่ดีกว่าการได้พักครับผม
ใช่ได้ได้แบบได้ทำงานที่เรารักนะ
นะ
ใช่ครับ
พี่นัทรู้ไหมไอ้เมาส์เนี่ยเคยไปทำวีซ่า
อะไรอะไร
ใช่ใช่ใช่
ใช่
ปีที่แล้ว
เคยน้องน้องน้องผมต้อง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 
เออใช่ จริงให้ฟังอันนี้คือจริง
ตอนนั้นพี่จะไปโมร็อกโก
อ่า
พี่นัทจะไปโมร็อกโกแล้วผมจะไปอิตาลี
อ่า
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 นะครับแล้วเขาคงเห็นว่านัทน่ะมันชื่อเหมือนกันนะข้างหน้า
ใช่เมาส์ชื่อนัทชา
เออ
ผมแล้วผมก็เลยเอาวีซ่ามาเปิดดูเฮ้ยไม่ใช่นี่หว่านัทศักดาทรใช่พี่นัทก็ได้ของผมไปใช่ไหม
สลับกัน ใช่
เรื่องยุ่งยากมากครับเอาจริง
น้องผมอะจะเอาแบบ
ผมเกือบไม่ได้ไป
เกือบจะไปกันคนละประเทศแล้วนะฮะ
ใช่เกือบอดไปเมืองนอกเพราะว่าไปทำวีซ่าแล้วก็ยื่นชื่อผิดไปยื่นเป็นณัฐ ศักดาทรเออเกือบไปแล้วพี่นัทครับแต่ว่า
ครับ
วันนี้พี่นัทมารายการ OIC เพราะว่ามีกิจกรรมดีๆที่อยากมาบอกแฟนๆ
ครับ
ใช่แล้วใช่แล้วครับผมก็ปีนี้นะครับเริ่มปีใหม่มาเรามีคอนเซปต์ใหม่มากับการทำงานของผมนะครับก็เราจะเรียกมันว่า
OIC ใช่ไหมครับพี่ครับ อืม ครับ ครับ
one two three project
อ่า
อืมเพราะว่าทุกครั้งที่ออกซิงเกิลใหม่เนี่ย
ครับ
ในปีนี้ก็จะมีสามส่วน
อ่า
ส่วนแรกก็คือเพลงใหม่
ครับ
อ่าส่วนที่สองก็จะเป็น fan activity เป็นกิจกรรมร่วมกับแฟนๆนะฮะแล้วแต่ว่าจะเป็นรูปแบบไหนอ่าส่วนที่สามก็เป็นสิ่งที่เราจะออกไปข้างนอกด้วยกันแล้วก็คือไปทำ
อ่า ครับ ครับผม
charity ด้วยกันอ่า
อ่า
อืมก็
โอ้
ครับผม
คือสามกิจกรรมนี้ก็คือจะรวมอยู่ในกิจกรรมเดียวที่ชื่อว่า
อืม
one two three project
One Two Three Project แล้ว One Love Exclusive Life นี่คืออะไรครับ
ใช่ครับ อันเนี้ยครับไอ้ One Love Exclusive Live เนี่ยก็คือส่วนที่สอง
ครับ อ่า
อ่าส่วนแรกก็คือซิงเกิลใหม่ที่กำลังจะออกคือรักเธอคนเดียว One Love
รักเธอคนเดียว
ครับ
อืม
รักเธอคนเดียวเนี่ยพูดถึงเพลงนี้หน่อยครับพี่นัทครับเนื้อหาความหมายของเพลง
ครับ ทำไมต้องขยับเข้ามาใกล้วะ
อะไร
เขาเป็นอย่างนี้ตลอดครับไม่ต้องห่วงครับ ไม่ว่าจะเป็นศิลปินชายหญิงครับมันจะเบียดเบียนอย่างนี้ตลอดฮะ
ใช่ บางทีผู้หญิงมาแต่ผมเข้าใกล้บางคนตกใจผมผมกัน
อะไร
เออ ไม่ไม่เพราะเดี๋ยวจะนั่งห่างๆแล้วผมชอบติดอ่างพี่
เออโอเค
อย่างนี้ตลอดครับ
พอนั่งห่างๆผมชอบ
เขาจะอยู่
ชอบแบบติดอ่างผมต้องแบบพูดเน้นๆหน่อย
ได้ได้ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
พูดถึงเพลงนี้หน่อยครับพี่นัทครับ
อย่าไปทักอย่าทักนะครับว่าจะแบบว่าติดอ่างไม่ติดอ่าง
เดี๋ยวติดอ่าง
แล้วรวนเลยนะฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยวติดอ่าง
ครับผมอ่าก็เป็นเป็นซิงเกิลใหม่ล่าสุดนะครับแล้วก็เพลงนี้เนี่ยก็แต่งทำนองเองแล้วก็แต่ว่าได้ร่วมงานกับทีมใหม่หมดเลยนะครับอย่างเนื้อเพลงก็จะเป็นพี่โตนาราธิปปานแร่
รักเธอคนเดียวครับพี่เพลงนี้ ครับ อืม ครับ ครับ
ที่แต่งเพลงคำอธิษฐานด้วยน้ำตาแล้วก็เพลงดังๆของบี้สุกฤษฎิ์หลายๆเพลงนะฮะแล้วก็โปรดิวเซอร์ก็เป็นคนใหม่ก็เป็นพี่พลคลาช
อ่า อ่า ครับ อ๋อ
เพลงนี้ก็เลยจะมีความเป็นร็อกเพิ่มขึ้น
ครับ
มากกว่าเพลงอื่นๆครับเราเรียกเพลงนี้ว่าสไตล์โรแมนติกร็อก
สไตล์โรแมนติกร็อกอย่างนี้เนี่ยเข้าทางพี่ณศักดาทรเลยไหมพี่เพลงแบบสไตล์แบบโรแมนติกเพลง
Yeah.
ก็ถือว่าแบบว่าเปลี่ยนแนวเลยนะ
แบบ
เพราะว่าตอน
อืม
ใช่ครับ
แรกก็ร้องเพลงแบบว่า soft ๆหน่อย
ส่วนใหญ่ก็จะป๊อปป๊อปมาก่อน แล้วก็แบบ easy listening นิดนึงแต่แต่ครั้ง
ฮะ
อ่า
นี้มันก็จะเป็นอะไรที่มันมีความหนักแน่นมากขึ้น
ครับ
ครับผม
วันนี้มาออกรายการ O:IC ถ้าเกิดแบบไหนๆวันนี้เป็นแบบของขวัญวันเด็กให้กับเด็กๆร้องเพลงแบบสักฮุกหนึ่งให้กับแฟนๆได้ฟังได้ไหมครับพี่นะครับ
อ่ะแล้วครับได้ครับได้ครับ
อ่าจัดมานะครับ
รักเธอคนเดียว
ขอเสียงกับณัฐ ศักดาทรได้แล้ว
เอ่อ เพลงยังไม่ได้ปล่อยนะฮะถ้าไม่คุ้นหูก็ไม่เป็นไรนะครับ
อ่า
<laughs> อ่ะมา รักเธอคนเดียวแค่ตรงนี้ที่ใจของฉันมีคือรักเธอให้เธอทุกนาทีเธอช่วยรับมันไปได้ไหม รักเธอคนเดียวแม้จะดูเป็นคำสั้นๆคำหนึ่งเท่านั้นแต่ว่ามันจะยาวนานแสนนานตราบที่มีลมหายใจ ขอให้เชื่อใจฉัน
โอ้
โอ้ พี่นัท นี่เราได้ฟังกันแบบว่าครั้งแรกเลยนะ
โชคดีมาก
แล้วก็มันเป็นอะไรที่แบบว่าฟังครั้งแรกก็แบบว่าติดหูแล้วนะ
ใช่ติดหูอ่ะ จริงเพลงของพี่นัทหลายเพลงที่แบบฟังแบบไม่กี่ครั้งอะผมว่า
จริง
ขอบคุณครับ
คนแบบสามารถแบบร้องตามได้อ่ะ
มันจะมีบางท่อนที่แบบว่าทำให้แบบว่าเราสามารถแบบติดกับเพลงนี้ได้อย่างเงี้ยนะ
เนี่ยรักเธอคน
เออนั่นแหละนั่นแหละ
เดียวเนี่ย
เออ
เนี่ยเนี่ย
ลองทุกวันนะฮะลองไปเรื่อย
นะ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 แล้วถ้าเกิดแบบใครที่แบบอยากดูแบบมิวสิกวิดีโอเพลงนี้ตอนนี้แบบถ่ายทำไปหรือยัง่ครับนะครับ
ๆอาถ่ายทำอาทิตย์หน้าครับแล้วก็น่าจะมีให้ชมกันต้นกุมภาต้นกุมภาใช่ครับ
ครับ อ่า เนื้อแบบรู้ยังแบบลายแบบมิวสิกวิดีโอว่าแบบอยากทำเป็นเรื่องราวประมาณไหน
อ่ารู้แล้วครับมันจะมันจะ based on true story ด้วยครับเป็นเรื่องราวของคนคนแถวเนี้ยแหละเออแต่ไม่ไม่ใช่พี่นะไม่ใช่พี่
ครับ ครับเอาเหรอ คนคนแถวนี้คือแบบเป็นศิลปินหรือว่าเป็นพิธีกร
คนแถวนี้ ไม่ใช่ศิลปินไม่ใช่ศิลปินไม่ใช่ศิลปิน
อะไรเป็นแบบดาราไหมดาราไหม
เป็นเป็นคนเบื้องหลังอะไรอย่างเงี้ยดีกว่าอ่าครับผม
อ๋อคนที่แบบว่ารู้จักใกล้ชิดกันเนื้อเรื่องจะเป็นประมาณไหนครับพี่นัท
ใช่ใช่ก็คือแบบ เอ่อยังเล่าไม่ได้ครับยังเล่าเดี๋ยวเดี๋ยวรอรอดูเองแล้วกันมันจะได้แบบตื่นเต้น
อ่า
รอเปิดมาทีเดียวเลย
รอรออุ้ยเมื่อก่อนเมื่อกี้เขาร้องให้ขบุญแล้วนะ เขาร้องให้ขบุญแล้วนะ
เออ
นะครับนี่คือเพลงของพี่ณศักดาทรแล้วตอนนี้ปล่อยดาวดาวน์โหลดยังครับพี่เพลงพี่
ครับ ปล่อยดาวน์โหลด ลิงโทนเสียงรับสายนะครับวันที่
ครับ
สิบหก แล้วก็ full song วันที่
อ่า
ยี่สิบเก้า ครับผม
อ่า
มี สองทอดนะฮะแล้วก็แล้วก็วันที่ สิบหก มีอีกหนึ่งความพิเศษนะครับเมื่อกี้ที่พูดไป
ครับ อืม
ถึง One Love Exclusive Live ที่จะเป็นโชว์พิเศษที่จะเกิดขึ้นนะครับ
ครับครับ อ่า
วันที่ สิบหก ผมก็จะมาขายบัตร
ครับครับ
ที่ที่แกรมมี่เนี่ยนะครับที่ชั้น
อืม
สามสิบเอ็ด
ครับผม
ที่ Music Cream นะครับก็มาขายด้วยตัวเองนะครับก็มาซื้อกับผมได้เลย
คือกิจกรรมนี้เนี่ยแฟนๆมาซื้อบัตรแล้วก็จะได้ไปดูพี่นัทร้องเพลงหรือว่า
ใช่ครับไปดูมันจะเป็นมันจะเป็นโชว์ที่เราตั้งใจให้มันค่อนข้าง exclusive ครับจัดที่สยามกลการคอนเสิร์ตฮอลล์นะครับก็จะจุคนได้แค่ประมาณสามร้อยกว่าคนก็เรียกว่าคือนั่งตรงไหนก็เห็นชัดอะไรอย่างเงี้ย
ครับ อืม ครับ อ๋อก็ได้แบบได้ไปใกล้ชิดกับพี่นัท
ใช
สามร้อยกว่าคน่นี่คือจำกัดนะก็ต้องรีบซื้อนะก็ต้องรีบมาซื้อวันเดียว
รีบซื้อครับแล้วซื้อจะได้ได้เสื้อตัวนี้ด้วยนี่
เนี่ยอ่าได้เสื้อตัวนี้
มีตัวนี้ด้วย
อันนี้ผมดีไซน์เองเลยนะ
นี่
One Love นะฮะ
ครับ เนี่ย
วันเลิฟเด็กๆที่มาในสตูดิโอไปไหมครับงานนี้ ไปทั้งเด็กๆด้านในและก็ด้านนอกด้านนอกนี่ก็ไป
พูดแบบ ไป น้องๆเขาเก็บตังค์กันอยู่ฮะ
โอ้โห น้องๆของพี่นัท
น้องเลยนะฮะ
สุดยอดเลย
ขอตังค์แม่อยู่ขอตังค์แม่อยู่
ร้อนโอ้โห น้องๆของพี่นัทเนี่ยล่ำซ้ำทุกคนเลย น้องๆพี่นะแล้วภายในงานนอกจากแฟนๆสามร้อยคนจะได้ใกล้ชิดกับพี่นัทแล้วเนี่ยร้องเพลงแล้วเนี่ยนอกจากนี้มีอะไรอีกไหมครับพี่นัทครับ
ครับ เอ่อคือเพลงเนี่ยมันก็จะมีความพิเศษอยู่แล้วนะครับเพราะว่ามันจะเป็นโชว์ที่ก็
อืม ครับ
ก็ตั้งใจทำมาให้พิเศษนะครับอาจจะมีแบบ
ครับ
ผมเล่นเปียโนเองด้วยอะไรเงี้ยครับแล้วก็จะมีมีแขกรับเชิญพิเศษ
อ่า ครับ
แต่ว่าก็เป็นเป็นคนสนิทกันเนี่ยแหละครับ
แล้วพอพอแบบบอกชื่อย่อได้ไหม
ไม่ <laughs> บอกชื่อย่อก็รู้กันหมด
ถ้าบอกชื่อย่อปุ๊บรู้เลยใช่ไหม
แต่ก็พูดง่ายๆคือคือคอนเสิร์ตนี้มันจะเป็นเหมือนเล่าเรื่องราวชีวิตของของพี่อะครับ
ครับ
เอ่อว่ามันมีเคยมีเพลงอะไรที่เรารักหรือเพลงที่เอ่อเป็นตัวแทนช่วงต่างๆในชีวิตของเรา
อืม ครับ
อะไรอย่างเงี้ยครับอืมก็เลยคนคนที่จะเป็น guest ก็เป็นคนที่สนิทด้วยในชีวิตจริงนี่ครับ
ครับ เพราะว่าเราสองคนเนี่ยเห็นพี่นัทมาตั้งแต่ประกวดตั้งแต่รอบออดิชั่นน่ะ
ใช่ เชียร์ด้วยนะตอนนั้น
โอ้ยอย่าพูดถึงมันเลย
เชียร์
น่ะเราเรา
ตั้งแต่แบบเล่นเล่นเล่นเปียโนแล้วก็พูดภาษาญี่ปุ่น
จำได้ ปีเดียวกับพี่ต้นไงตอนนั้น
เฮ้ยจริง
ใช่ผมดู
น่ะ
จำได้ด้วยเหรอ
จำได้แล้วก็พูดภาษาญี่ปุ่นแล้วก็เล่นเปียโน
ใช่พี่นัท
แล้วก็จำได้ว่าจบแบบฮาร์วาร์ดเลยสักอย่างนะ
เอ
ใช่ใช่
เออแต่ละคนผมดู
อ
ตอน
อยู่
เฮ้ย
นั้นดู
ตอนนั้นน่ะ
ข้อมูลแน่นข้อมูล
ทางทีวีเลย
ผมดู
แน่น
จริงๆคุณคุณแม่ก็เชียร์ด้วยตอนนั้น
อยู่แล้วก็ แล้วก็ไปดูมีแบบมีอยู่รอบนึงร้องเพลงฝรั่งแล้วก็มีเต้นอย่างนี้ด้วย ได้ผมดูอยู่ผมดูอยู่
หวังว่าคลิปนั้นจะถูกลบออกจาก YouTube ไปแล้วนะฮะ
ไม่แน่ เอ อไม่แน่ว่าคอนเสิร์ตนั้นอาจจะมีว่าเต้นท่านี้ตัวใหม่ก็ได้
ใช่ใช่ใช่ตอนนั้นผมดูอยู่เต้นกับเชนบอร์ดไปก่อนเลย
คิดว่าไม่ดีกว่า
นะผมดูอยู่พี่นัทครับแล้วนอกจาก Exclusive แล้วใน
ครับ
part ของ Charity หรือว่าการกุศลนะ
ฮะ
อ่าใช่ใช่ก็คือคนที่ไปร่วมคอนเสิร์ตวันนั้นนะครับเอ่อ
ครับพี่ ครับ
Exclusive Live Show เนี่ยก็สามารถนำอุปกรณ์การเรียนหรือว่าหนังสือต่างๆมาร่วมบริจาคได้เพราะว่าเดือนถัดไปในเดือนมีนาคมเราก็จะไปทำกิจกรรมที่เป็น
อืม
part ที่สามของโปรเจกต์เราก็คือ
ครับ
Charity Project นั่นเองอืม
อ่า พาแฟนๆไปทำกันที่ไหนครับพี่ต่างจังหวัดไหมครับ
อ่าที่โรงเรียนครับแต่ยังยังไม่ได้เลือกว่าโรงเรียนไหน
ครับ อ่า
อืมก็คือนำมาในวันที่ดูคอนเสิร์ตใช่ไหมฮะแล้วก็จะได้ไปทำบุญกับพี่นัทด้วย
อืมครับ ใช่ครับ ใช่แล้วใช่แล้ว
เดือนมีนา
เออดีนะเพราะว่าทุกปีเนี่ยของพี่ณัฐ ศักดาทรเนี่ยก็จะชวนแฟนๆไปทำแบบกิจกรรม
ใช่
อืม
ทำแบบ charity อะไรเงี้ยไหมนะ
ครับทำบุญร่วมกันนะเราจะได้เจอสิ่งดีๆร่วมกันไปเรื่อยๆ
ดีมากเลย ชาติหน้าจะได้แบบเกิดมาเจอกันอีกนะนะพี่นัทนะ
<laughs> ไม่รู้เป็นสิ่งที่ดีหรือเปล่านะ
เออเป็นโปรเจกต์ที่แบบว่า
ยังอยากเจอผมอยู่ไหมครับ
อยากไหมอยากไหมอ่า
จริงเหรอนี่เสียตังค์กับผมไปยังไม่มากพอเหรอปีนี้
นี่นี่นี่แบบเชียร์พี่นัทมาตั้งแต่แบบประกวด เอ เอฟ สี่ กันเลยไหมครับเนี่ย ใช่ไหมโหแสดงนานมากกันนะ
แปดปีแล้วนะ
มีเกือบเกือบสิบปีนะ
แปดปีแล้วนะ
แปดปีเหรอ
แปดปี
เออแปดปีแล้วนะ
นานจริงๆตอนตอนนั้นพี่นัทอายุเท่าไหร่ฮะตอนประกวด
ยี่ยี่สิบสี่ครับยี่สิบสี่
ยี่สิบ
ยี่สิบสี่ตอนนี้ก็ยี่สิบห้า
เนี่ย จะจะ
เฮ้ยคุณแปดปีนะไม่ใช่แปดเดือน
จะสามสองแล้วเนี่ย
เอาเหรอสามสองแล้วพี่แบบ
ปลายเดือนเนี่ยสามสองแล้ว
มีเคล็ดลับดูแลตัวเองให้แบบดูเด็กอย่างนี้ไงพี่นัทเพราะว่ายิ่งเจอแกก็ยิ่งหนุ่ม
พี่นัทหุ่นนี่แบบว่าสุดยอดเลยนะ
เห็นแกถ่ายไปแล้วล่องล่องแก
บอกเลยว่าหุ่นพี่นัท
เอ้ยสองคนนี้ก็ใช่ย่อยล่ะ
โอ้โหนี่แบบว่าสุดยอดของหุ่นแล้ว
มี photo บง photobook อะไรนี่ go inter ไปถ่ายญี่ปุ่นเออ
โอ้ยโอ้ย อย่าพี่โอ้ยโอ้ยพอต้องมุกผมอะไปดูดิเหลือเต็มไปหมดเลยอะ
ตอนนี้
เจ็บผมเลยอะ
ตอนนี้เปลี่ยนสีแล้วอะแดดเลีย
เปลี่ยนสีนะไม่ไม่ใช่ใครบนแดดเลี้ยปกตอนนี้
แดดเลียหมด
นะพี่นัทครับอย่างนี้ต้องดูแลตัวเองดีไหมพี่กว่าแบบคุณเนี่ย
จริงก็ออกกำลังกายนั่นแหละครับออกกำลังกายแล้วก็พยายามพักผ่อนให้เพียงพอครับผมอืมอย่างออกกำลังกายนี่ก็คือช่วงนี้ก็วิ่งเยอะเล่นฟิตเนสเยอะเลยครับแล้วปีนี้ก็ตั้งใจอย่างหนึ่งว่าเหมือนจะตื่นเช้าให้เร็วขึ้นเลยครับเพื่อก่อนจะมาทำงานก่อนจะทำอะไรนอกบ้านก็คือออกกำลังกายที่บ้านก่อน
ครับ อืม ฮะ ครับ อ่า
อ๋อออกกำลังกายนี่คือออกไปวิ่งนะฮะหรือว่ายกเวทหรือว่า
อ๋อเหรอ
ก็วิ่งในลู่วิ่งที่บ้านด้วยเลยครับ แล้วก็ยกเวทนิดหน่อยเนี่ยครับอืม
เป็นคนที่แบบสุดยอดมากเลย
มีคนที่แบบ
พยายามพยายาม
มีวินัยมากเลย
มีแบบ
เข้านอนให้เร็วขึ้นด้วยครับทุกวันนี้
มีระมีระเบียบวินัยมาก
ใช่ใช่
ไม่คืออายุมันมากขึ้นแล้ว
เอ้ยแม่พี่พี่ยังดูหนุ่มมาก
เออ
ดูคุณชงคุณแชมป์หน้าแซงไม่นะไปหมดแล้วนะแล้วงี้อาหารพี่ต้องทานแบบอาหารคลีนๆไหมพี่นัท
ก็มีบ้างครับแต่ไม่ไม่ได้ไม่ได้แบบว่าเคร่งครัดขนาดนั้น
ครับ ครับ
ก็พยายามไม่ได้ไม่ได้ทานอะไรที่มันมันๆตลอดเวลาอะไรครับแล้วก็สลับสลับของมีประโยชน์บ้าง
อ่า ครับ
ครับ
พี่นัทนี่ถือว่าเป็นแบบบุคคลตัวอย่างนะแล้วก็บุคคลแบบพี่นัทเนี่ยหาได้น้อยมากเลยที่ทำแบบทำได้ดีทุกอย่างอ่ะ
บอกเลยว่าเป็นต้นแบบของเด็กๆหลายๆคนใน
ใช่ควรจะมองพี่นัทเป็นต้นแบบเลย
ในในช่วงนี้เลยจริงๆอ่า
เรียนก็เรียนเก่งจบก็จบ
คือคนนายพูดเนี่ยบางทีพี่ไม่แน่ใจว่าแบบเฮ้ยมันพูดจริงหรือมันจะเตรียมมุกอะไรวะ
เฮ้ยนี่พูดนี่พูดจริง
ไม่พูดจริงพูดจริง พูดจริงไม่เรียนก็เรียนเก่งพูด
เออ
อ่าโอเค
ก็ได้หลายภาษา
ใช่
อังกฤษก็ได้
อ่า
ร้องก็เก่งอีก
ญี่ปุ่นก็ได้ร้องเพลงก็เก่งอีก
เออร้องเพลงก็เก่ง
มีระเบียบวินัยอีกบ้านมีตังค์อีก
ขอบคุณมากครับคุณ
ทุกอย่าง
โอ้
พร้อมทุกอย่างเด็กควรจะเอาเยี่ยงอย่างนะครับวันเด็กนะ
นะพี่นัทครับจะถึงวันเด็กแล้วอยากฝากอะไรถึง
ครับ
ครับ
เด็กๆเยาวชนของชาติหน่อยไหมครับพี่นัท
เด็กๆหน่อย
จริงๆถ้าฝากถึงเด็กๆในยุคนี้แล้วกันเนาะ
อ่า
เอ่
ไม่ต้องหันไปทางนี้นะครับ
อ เอาอะไรที่มันเข้ากับยุคนี้คือเด็กๆทุกคนยุคนี้คงคงเล่นโซเชียลกันเยอะอะไรเงี้ยครับยังไงก็ฝากด้วยกันด้วยแล้วกันครับกับการใช้โซเชียลนะครับแบ่งเวลาให้มันเป็นเขาเรียกอะไรอ่ะเกิดประโยชน์
ครับ อืม
ครับ
กับการทำสิ่งอื่นๆในชีวิตด้วยนะครับไม่ใช่อยู่แต่หน้าจอแล้วก็พิมพ์ไปพิมพ์มาอะไรเงี้ยชีวิตยังมีอีกหลายสิ่งที่น่าสนใจให้ออกไปค้นหาครับ
ครับ อ่า ใช่ ครับ
จริงเพราะว่าเด็กสมัยนี้มันแบบว่า
เล่นแต่มือถือไง
สามารถที่จะให้ได้แท็บเล็ตได้อะไรง่ายขึ้นไง
ใช่
ครับ
ฮะ
พ่อแม่มีตังค์ไงแล้วก็เล่นแต่มือถือนะครับก็ลองทำตามที่พี่นัทบอกรวมถึงกิจกรรมของพี่นัทแล้วก็เพลงที่กำลังจะปล่อยครับพี่นัทครับฝากหน่อย
ฮะ ใช่ ครับ
ครับผม
ครับพี่ครับ
ย้ำอีกทีนะครับก็ สิบหก มกราคมดาวน์โหลดริงโทนเสียงรอสายของเพลงรักเธอคนเดียว One Love ได้นะครับแล้วก็อย่าลืมมาที่นี่ที่แกรมมี่นะครับเพื่อมาซื้อบัตรงาน One Love Exclusive Live แล้วก็
ครับ
ยี่สิบเก้า มกราคม Full Song นะครับแล้วก็หนึ่งกุมภาพันธ์ก็ไปเจอกันในกิจกรรมจริงๆที่สยามกลการคอนเสิร์ตฮอลล์กับ
อืม
One Love Exclusive Live ครับผม
นี่ก็ยาวเลยนะสาม
อืม
ครับ
งานรวดเลยฮะ
หลายอย่างมากอ๋อแล้วก็รหัสดาวน์โหลดนะครับหนึ่งดอกจันหนึ่งสองสามสิบสิบจำง่ายมากครับ
หนึ่งสองสามสิบสิบนะครับเพราะฉะนั้นนะฮะดาวน์โหลดเพลงของพี่ณัฐ ศักดาทรด้วยนะครับรักเธอคนเดียวนะครับวันนี้ยังไงรายการ OIC ครับขอบคุณพี่นัทมากนะคร
ขอบคุณมากครับขอบัคุณครับขอบคุณครับ
บ แล้วก็ เด็กๆแฟนคลับของพี่นัทในสตูดิโอด้วย นะครับอ่านักไกด์ข้างนอกด้วยขอบคุณครับนี่นักไกด์นักไกด์
โอ้นึกว่าจะรอดแล้วเนี่ยตอนแรก
นี่นี่จริงๆกล้องหน้าน่าจะแพนนะแล้วเพื่อนแม่ผมอยากให้ได้ออกอยากให้แบบได้ออกทีวีเหลือเกินนะครับเอาตอนนี้พักเบรกแป๊บนึงครับ
สวัสดีครับ
เอาไปแล้วครับครับ